สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ร้านทิดเต้ยนะครับก็จะมาแนะนำมานำเสนอ ผ้าไตรจีวรครับ เนื้อผ้าป่านญี่ปุ่นรุ่นบาง สีแก่นบวรครับผม ที่เห็นอยู่นี้จะเป็น ผ้าไตรจีวรไตรเต็มครับ เป็นไตรบวชบวชพระได้นะครับ ไตรสองชั้นธรรมยุทธ์ครับผม ในหนึ่งไตรจะประกอบไปด้วยผ้าจีวรครับนี่ครับผ้าจีวร ผ้าสบงครับสบงจะเป็นผ้า คัตตอนทวิลครับผม จีวรครับแล้วก็ผ้าสังฆาติครับนี่ครับด้านล่างจะเป็นสังฆาติสองชั้น สังฆาติสองชั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นผ้าอังสะครับผ้าอังสะ ตัวนี้จะเป็นอังสะแล้วก็จะมีผ้ารัดอกก็เป็นอังสะเช่นเดียวกันครับ สรุปแล้วคือเป็นอังสะสองผืนผืนหนึ่งใช้เป็นผ้าอังสะผืนหนึ่งใช้เป็นผ้ารัดอกนะครับ แล้วก็ จะมีผ้ากราบครับ แล้วก็จะมีประคตอยู่ด้านในครับครบเจ็ดชิ้นนะครับในหนึ่งไตร ไตรนี้จะเป็น ไตรเก้าขันครับมีรังดุมบนรังดุมล่าง นะครับมีรังดุมคอ รังดุมที่มุมผ้านะครับถูกต้องตามพระธรรมวินัยเก้าขันตัดขาดทุกขันนะครับ นี่จะเป็นผ้าป่านญี่ปุ่นครับผมป่านญี่ปุ่นรุ่นบาง รุ่นบางก็จะความหนาก็จะประมาณผ้ามัสลินครับแต่ว่าคุณลักษณะพิเศษก็คือมีความเงางาม มีความเงาแล้วก็เนื้อนุ่มครับผมเนื้อนุ่มสัมผัสดีเลยครับ อันนี้จะเป็นผ้าไตรครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้นะครับแต่ร้านของทิดเต้ยนะครับก็จะ เป็นงาน พรีออเดอร์ ครับผมสั่งตัดเย็บตามออเดอร์นะครับก็จะไม่มีของที่เป็นสต็อกพร้อมส่งนะครับ โอเคครับผมก็ ท่านใดสนใจครับติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยทาง inbox หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ